เล่น Facebook แต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรากำลังใช้งานอยู่ on Face อยู่ on Messenger อยู่ คลิปนี้นะคะ ครูไนซ์จะมาสอนการปิดสถานะการใช้งาน Messenger ปิด on Face นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ Nice to meet you ค่ะ หลายๆท่านนะคะ เวลาใช้งาน Facebook เนาะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ หรือว่าอยากจะแอบออนไลน์แบบเงียบๆคนเดียวนะ ดังนั้นแล้วนะคะ การที่เราเนี่ยต้องปิดการใช้งาน Messenger นะคะ ปิดการใช้งานใน Facebook ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ เวลาในเล่น Facebook นะคะ ก็เล่นไม่บ่อยนะ แต่ถ้าเล่นทีนึงนะคะ ก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้นะคะ ว่าเรากำลังใช้งานอยู่ค่ะนายก็จะใช้วิธีการที่จะสอนในวันนี้ค่ะ ในการปิด on Face ให้คนไม่รู้ว่ากำลังใช้งาน Messenger อยู่นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะชอบเรื่องราวเกี่ยวกับมือถือที่ทำได้ด้วยมือถือแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่แอป Facebook เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้จิ้มที่รูปโปรไฟล์มุมขวาค่ะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาเมนูแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะคะ ให้เลือกคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกคำว่าการตั้งค่า ทีนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ จนมาเจอหมวดหมู่ว่ากลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลค่ะ ให้เลือกคำว่าสถานะการใช้งาน สถานะกำลังใช้งานค่ะ ที่ลูกศรชี้ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมากดปิดตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงคำว่าแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานค่ะ เราก็จิ้มตรงที่ลูกศรชี้ ปิดสถานะที่กำลังใช้งานอยู่ใช่หรือไม่นะคะ คุณจะไม่เห็นเมื่อเพื่อนหรือคนที่เชื่อมต่อกำลังใช้งานนะคะ เรากดปิดเลยค่ะ ก็จะเลื่อนมาเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เราปิดในแอป Facebook เสร็จแล้วค่ะ เราจะเข้าไปที่แอป Messenger กันค่ะ เราก็มาที่แอป Messenger นะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้จิ้มที่มุมซ้ายบนค่ะ ที่ลูกศรชี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้จิ้มตรงรูปฟันเฟืองตั้งค่าค่ะ แล้วเลือกคำว่าสถานะกำลังใช้งานค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็มากดปิดนะคะ ตรงคำว่าแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งานที่ลูกศรชี้ค่ะ เขาก็จะถามว่าต้องการหยุดสถานะกำลังใช้งานชั่วคราวใช่ไหมนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่านะคะ เราจะ เปลี่ยนจนถึงเมื่อไหร่ค่ะ เช่น 1 ชั่วโมงนะคะ 8 ชั่วโมง หรือกำหนดเวลาเองค่ะ ทีนี้ค่ะ นายจะเลือกเป็นจนกว่าฉันจะเปลี่ยนค่ะ แล้วก็หยุดชั่วคราว เท่านี้ค่ะ ก็เป็นการปิดสถานะกำลังใช้งานแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปิด on Face นะคะ หรือว่าปิดสถานะการใช้งาน Messenger นั่นเองค่ะ โดยเราต้องเข้าไปตั้งค่านะคะในแอป Facebook ก่อนนะ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าที่แอป Messenger นะคะ รวมทั้งหมด 2 แอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่ะ คนก็จะไม่เห็นว่าเรากำลังใช้งานหรือว่า on Face อยู่นะ รวมถึงนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ทราบว่าเพื่อนของเรา on อยู่หรือเปล่าค่ะ แต่โดยหลักๆแล้วนะคะ ไนซ์ค่อนข้างชอบนะคะ กับการที่เราปิดสถานะการใช้งานแบบนี้เนาะ ก็ทำให้เราแบบว่าเล่นเฟซได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ เจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ